คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สร้างมิติใหม่ในการศึกษา เปิดตัวรายวิชา GE168 วิชาการมูเพื่อธุรกิจอย่างเป็นทางการ พร้อมจัดพิธีจบการศึกษารุ่นที่ 1 ภายใต้การดูแลของอาจารย์กรรักษ์จิรัชภาบริรักษ์ หรืออาจารย์ไอซ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโหงวเฮ้งและความงามศาสตร์แห่งความเชื่อ เพื่อยกระดับผู้ประกอบการไทยให้เข้าใจศาสตร์การมู และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในโลกธุรกิจจริง ซึ่งภายในพิธีได้มีการมอบเหรียญเกียรติยศ GE168 โหราศาสตร์เกียรติยศ พร้อมนำเสนอผลงานสุดสร้างสรรค์จากนักศึกษาทั้ง 7 กลุ่ม โดยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมต่างๆได้ที่ Facebook Fanpage และช่องทางออนไลน์ของ UTCC ค่ะ
กลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มมูมูชิคเก้นนะครับไอต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในตัวของกลุ่มนี้นะครับอาจารย์มีความภาคภูมิใจมากๆเช่นกันเพราะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่เคี่ยวเข็นมากๆนะครับทั้งเคี่ยวแล้วก็ทั้งเข็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกลุ่มนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีความรับผิดชอบมากๆและที่สำคัญนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในตัวของวงการอาหารนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เราสามารถนำในตัวของโหราศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของอาหารได้คุณรู้ไหมครับว่าในตัวของอาหารก็มีธาตุเช่นกันธาตุที่เรารู้จักนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำต่างๆนี้แหละครับรสชาติอาหารก็มีธาตุเช่นกันคุณรู้ไหมครับว่าในตัวของรสชาติอาหารอย่างเช่นในตัวของ ความหวานเนี่ยนั่นคือธาตุดิน เพราะฉะนั้นนอกจากที่คุณจะได้รู้ในเรื่องของความรู้ว่าธาตุแต่ละธาตุนะครับมีในตัวของรสชาติอาหารแล้วคุณจะได้ความรู้จากในเรื่องของการทำโลโก้มาจากกลุ่มนี้ด้วยคุณรู้ไหมครับว่าแค่หันในตัวของโลโก้ผิดชีวิตก็เปลี่ยนเลยกลุ่มนี้จะสามารถอธิบายได้ครับว่าทำไม ในตัวของโลโก้ที่หันหน้าไปด้านซ้ายนะครับถึงประสบความสำเร็จมากกว่าโลโก้ที่หันหน้าไปด้านขวาแล้วคุณรู้ไหมครับว่าแค่ตัวหนังสือด้านหน้าที่ใหญ่กว่าตัวหนังสือด้านหลังมีผลมากๆสำหรับในหนึ่งองค์กร แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากรู้มากกว่านี้กลุ่มมูมูชิคเก้นจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ทราบกันขอเชิญพบกับกลุ่มมูมูชิคเก้นได้เลยครับ
ค่ะ กลุ่มโมโมชิคเก้นนะคะหลักๆค่ะก็เป็นเรื่องของอาหารค่ะโปรเจกต์เราก็ขายไก่ทอดค่ะเนื่องจาก เพื่อนชอบกินไก่ทอดค่ะเราก็เลยแบบว่าเรียนวิชา GE168 ด้วยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันสามารถมา matching กันได้ค่ะเราก็เลยมีไอเดียของโปรเจกต์นี้ขึ้นมาซึ่งบางครั้งกินมันเป็นการกินที่แบบปกติเราต้องทานอาหารอยู่ทุกวันอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าวันไหนที่เรารู้สึกไม่สบายใจเราก็เลยแบบเอ๊ะเราอยากกินอาหารที่แบบว่าเอ้ยบางครั้งแบบว่าเฮ้ยรู้สึกท้อจังแบบไปร้านนี้ไหมเผื่อแบบว่า ทำให้เราสบายใจขึ้นได้ แล้วเมนูอาหารเราก็คือทำแบบว่าดูดวงตามธาตุด้วยค่ะก็คือธาตุนี้นะคะก็จะเป็นเมนูนี้รสชาตินี้ค่ะ ใช่แล้วคราวนี้ก็รู้สึกว่าการที่เราทำโปรเจกต์นี้นะคะก็ทำให้เรารู้สึกรู้ถึงธาตุต่างๆจากที่เราไม่ ค่อยรู้ว่าธาตุนี้รสชาติอย่างงี้ธาตุนี้รสชาติอย่างงี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ของรสชาติต่างๆด้วยค่ะ ก็อาจจะมีเพิ่มเติมด้วยค่ะแต่ในตรงที่นี้เราก็ยกเป็นไก่ไว้ก่อนค่ะ ค่ะก็อาจารย์ก็มีการสอนด้วยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมค่ะว่าเออธาตุดินก็เหมือนที่อาจารย์พูดก่อนหน้านี้ว่าเป็นรสชาติหวานรสไฟก็จะเป็นรสชาติเผ็ดเราก็เลยจะมีความผสมผสานอย่างเช่นธาตุดินก็อาจจะเป็นซอสเทริยากิก็ออกจะออกหวานเค็มหน่อยนิดหนึ่งธาตุไฟก็อาจจะเป็นแบบ spicy อะไรประมาณอย่างเงี้ยอะค่ะ ก็อย่างแรกถ้าคุณซื้อของเราใช่ไหมคะคุณก็จะรู้ธาตุของคุณก่อนแล้วเราก็จะมีใบโบรชัวร์ค่ะที่บอกความหมายว่าธาตุแต่ละ ต่างๆคือแบบหมายความว่าอย่างไรอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะคุณก็อาจจะไปเสริมเพิ่มเติมได้ค่ะพวกหนูก็รู้จักกันมาก่อนค่ะเป็นเพื่อนในสาขาเดียวกันเลยค่ะก็เลยไม่มีปัญหาตรงนี้ค่ะก็เลยแบบว่าบางคนก็อาจจะเสนอไอเดียตรงนี้ก็แบบมีเคาะบ้างไม่เคาะบ้างก็เลยไม่มีทะเลาะอะไรกันค่ะได้ค่ะ หนูรู้สึกว่าน่าจะคนน่าจะซื้อเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าอาจจะวันนี้รู้สึกเครียดวิชานี้เอ๊ะไปซื้อไก่ทอดร้านนี้ธาตุนี้ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นด้วยค่ะทุกวันเลยค่ะจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ อ๋อเราก็จะมีเมนูพิเศษในทุกเดือนค่ะก็จะเปลี่ยนไปแต่ละรสชาติค่ะถ้าอยากให้โปรเจกต์ของเราสามารถเกิดขึ้นจริงได้นะคะก็อยากจะขอสปอนเซอร์หรือผู้ใหญ่ใจดีนะคะช่วยดันโปรเจกต์โครงการของเราด้วยนะคะ พวกเรามูมูชิเก้น
พวกเรามูมูชิเก้น เพราะทุกคำคือพลัง
ทุกธาตุคือโชคชะตา
ทุกธาตุคือโชคชะตา